ไปด้วยกัน Variety คลิปนี้นะครับพาทุกท่านมาตามรอยตำนานพื้นบ้านนาง12นะครับ หลายท่านคงรู้จักนะครับ นาง12นี่เป็นเรื่องราวของนางยักษ์สนธมานนะครับ ที่ได้จับนาง12นางทั้ง12คนนะครับมาควักลูกตาออกนะครับเหลือแต่เพียงนางเภานะครับ นาง12นี่ก็มีกันอยู่หลายที่นะครับ ที่กล่าว อ้างถึงว่า พื้นที่ตนเองเนี่ยเป็น ถ้ำนาง12นะครับ ที่นาง12เคยอยู่นะครับ ที่นี่เป็นที่หนึ่งนะครับ ที่ผูกพันกับตำนานพื้นบ้านนะครับ ที่อำเภอราชสาส์นนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับมีรูป หุ่นปั้นนาง12อยู่นะครับ นางทั้ง12คนอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูถ้ำนะครับ ที่กล่าวกันว่าเป็นถ้ำนาง12นะครับ หรือบ่อนาง12นะครับ ตำนานพื้นบ้านของที่นี่นะครับเล่ากันว่าบ่อนี้นะครับเนี่ยครับ มีถ้ำอยู่ข้างในนะครับ เป็นอุโมงค์นะครับ ยาวไป ถึงไหนเนี่ยไม่มีใครทราบนะครับ ตามตำนานของถ้ำคนแก่นะเล่ากันว่า ตรงถ้ำตรงเนี้ย อุโมงค์ตรงเนี้ย เคยปลูกต้นโพไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นบ่อ อยู่ แล้ววันหนึ่งเนี่ย ต้นโพเนี่ยก็ได้ล้มลงไปนะครับ มีวัวนะครับ มีโคเนี่ยตกลงไปตายเลยนะครับในนี้นะครับ เป็นเรื่องเล่านะครับ เนี่ย ถ้ำนาง12ตามตำนานนะครับ จริงๆน่าจะเป็นบ่อน้ำโบราณอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ย เป็นบ่อศิลาแรงนะครับ เนี่ยบ่อศิลาแรง ครับ เดี๋ยวเราจะไปชม บ่อน้ำอีกบ่อน้ำหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ บ่อน้ำนั้น ว่ากันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ นี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ บริเวณเดียวกันนะครับ กับ ถ้ำนาง12เมื่อกี้นี้นะครับ บ่อน้ำนี้นะครับ เคยใช้สำหรับ เอาน้ำในบ่อเนี้ย ไปใช้สำหรับประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ 6นะครับ ถึงรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับน้ำที่ใช้พิธีบรมราชาภิเษกของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ คือ รัชกาลที่ 10 เนี่ย น้ำที่ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ยนะครับ ของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ที่ คลองท่าลาดที่ปากน้ำเจ้าโลแทนนะครับ บ่อนี้นะครับ มีตำนานเล่าขานกันว่า น้ำในบ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะครับและเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้มีชาวบ้านนะครับ ได้งมลงไปเจอทองคำนะครับ เจอทองคำอยู่ในบ่อนี้ เอาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ทองคำเนี่ยกลับกลายเป็นดีบก ครับ เป็นดีบกซึ่งเป็นแร่ที่มูลค่าน้อยมากนะครับ นี่ครับเป็นเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ